ครบแล้ว
มองผมตลอดทางด้วยนะ
อะไรนะครับ
มองผมตลอดทาง
อ้าวต้องมองอยู่แล้วเขาเรียกว่าจับตาหรือให้ทางตาดู ให้ทางตาดูเลยอ่ะทางก็ทางดูเลยทางสองตาเลยนะทางสองตาดูเลยอ่ะแล้วกูดพร้อมไหมกูดพร้อมไหม ยังเหรอเฮ้ยพร้อมได้แล้วอ่ะเตรียมตัวนะ ฟรีสไตล์หมุนแขนบินหน้าหายใจอยากลอยเอื้อมมือเยอะพร้อม 1 2 อ๊บปุ๊บ หมุนบิดอ๊บ ก้ม หมุน บิดอ๊บก้ม หมุนบิดอ๊บก้มหน้าก้มหน้าเยอะๆก้มหน้าเยอะๆก้มเยอะๆอ๊บก้มก้มหน้าเยอะๆลูกก้มเยอะๆก้มเยอะๆบิดหน้าอีก2 ครั้งถึงแล้วอ๊บก้ม ก้ม เยี่ยมเป็นไงกู๊ด วันนี้กู๊ดเรียนมาเป็นครั้งที่อะไรเนี่ย ครั้งที่10ใช่ไหม ครั้งแรกที่ กู๊ดมาเรียนเนี่ย กู๊ดเคยเรียนว่ายน้ำที่อื่นมาก่อนไหม ใช่ปะไม่เคยเหรอ
เรียนเด็กที่โรงเรียน
เรียนที่โรงเรียนและกู๊ด ชอบน้ำไหม ครั้งแรกอ่ะ
แม่ก็มาชอบ
แต่ไม่อยู่โรงเรียนอ่ะอยู่โรงเรียนเล่นน้ำไหมเรา
ไม่เล่น
เฮ้ยทำไมอ่ะ ทำไมกลัวน้ำอ่ะ อยู่บ้านไม่ดื่มน้ำเหรอ
ว่ายน้ำไม่เป็น
เอาว่าสวัสดีครับลุงว่ายน้ำไม่เป็นเลยกลัว อ๋อแล้วตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
แต่
8 ขวบ และครั้งแรกอ่ะที่กู๊ดพ่อบอกว่าพ่อจะพามาเรียนว่ายน้ำใช่ปะ ใช่
พ่อกับแม่
พ่อกับแม่บอกว่าจะพามาเรียนว่ายน้ำพ่อกับแม่ได้บอกกู๊ดปะ บอกกู๊ดไหมถามกู๊ดไหม
บอกแล้วช่วงโควิดผมหยุด102วัน
102 วันหยุดไปทำอะไร
หยุดทุกเทอมแล้วก็หยุดโควิด
หยุดปิดเทอม แล้วก็หยุดโควิด102 วันแล้วมันยังไงมันมีผลยังไงกับชีวิตเรา
103 วัน แล้ว
แล้วมันมีผลอะไรกับชีวิตเราอ่ะ มันมีอะไร
ดูโทรศัพท์
ดูโทรศัพท์
วันบางวันวันวันก็เอาแต่ดูโทรศัพท์
อ๋อแต่ครูอยากจะรู้ว่าตอนที่พ่อกับแม่ชวนเรามาเรียนว่ายน้ำอ่ะเราตอบกับพ่อกับแม่ว่าไง
ก็ได้
ก็ได้โอ้โหทำไมตอบง่ายจัง เรากลัวน้ำอยู่ไหมเนี่ยเหรอ แล้วเราคิดไหมว่ามาเรียนแล้วจะว่ายน้ำเป็นอ่ะ
ไม่ได้
ไม่คิด
เรียนจริง
ลืมคิดไปว่าถ้ามาเรียนแล้วจะว่ายน้ำเป็นใช่ไหมแล้วเรียนวันแรกรู้สึกยังไงบ้างวันแรกก็เรียนกับครูใช่ป่ะ เป็นไงบ้าง
เจอ คือ
พูดไม่ออก
ไม่รู้จะพูดยังไง
ไม่รู้ว่าจะพูดไงอธิบายออกมามันเป็นยังไงมันอือหืออาหาโอ้โห
มัน พอครั้งแรกที่ มาเรียนว่ายน้ำกับครูนี้ก็ หายก็ไม่กลัวน้ำเลย
ก็ไม่กลัวน้ำเลยตั้งแต่ครั้งแรกและอยากจะมาเรียนครั้งที่สองไหม อยาก แล้ววันนี้เราเรียนเป็นครั้งที่10แล้วอะเรารู้สึกดีใจไหมเราว่ายทางยาวได้แล้วเนี่ย
เฉยๆ
นี่20 เมตรนะนี่20 เมตรนะ ยาว20 เมตรนะเนี่ย นะ อ่ะเดี๋ยวเราจะว่ายน้ำรอบสุดท้ายแล้ว นะ พร้อมไหมเราจะไป
ถ้าไม่มีอะไรต้องเท้ากบผมจม
ไม่จมเท้าจริงเราก็มีใช่ไหมเท้าจริงมีป่ะ เดี๋ยวเราเริ่มไปจากกรรเชียงก่อนเราเทคนิคการนอนการว่ายแล้วให้ไม่จมก็คือหนึ่ง อะไรแอนอก เบ่งพุงแล้วก็เตะเท้าเรื่อยๆแล้วก็ค่อยยกแขนใช่ไหม ไม่ต้องกลัวครูไปใกล้ๆมาพร้อม นอนหงายก่อนนอนหงายก่อนเราทำได้อยู่แล้ว หนึ่งสองอึ๊บเงยหน้าแอนอกแอนอกไปเยอะแอนอกอีกแอนอีกโอ้โหดีมากเอามือตีน้ำด้วยมือตีน้ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบยกแขนดีมากยกตรงๆแล้วตัวมันจะลอยยกสะโพกขึ้นอีกแอนอกเบ่งพุงขึ้นอีกเบ่งพุงไปต่อนะไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆแอนอกเบ่งพุงขึ้นอีก อย่างนี้แล้วยกแขนข้างซ้ายยกซ้ายยกแขนซ้ายดีมากแอนอกยกสะโพกเบ่งพุงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบยกแขนตรงๆยก เงยหน้าแอนอกเบ่งพุงแอนอกเบ่งพุงเงยหน้าอีกแอนอกอีกเบ่งพุงอีกเบ่งพุงเบ่งพุงพุงมีไหมครูครับผมพุงดีครับไม่มีพุงครับครู เอาถึงแล้วพลิกว่าพลิกพลิกดิ พลิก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 อ่ะเมื่อกี้เนี้ยที่ครูบอกว่าถ้าไม่มีเท้ากบแล้วครูจะจมจมไหม
ตอนยังไม่จม
ไม่จมไหมตอบก่อนจมหรือไม่จมเห็นปะไม่ว่าจะเป็นกรรเชียงหรือเป็นฟรีสไตล์อ่ะมันก็ไม่จมอยู่แล้วเพราะเรามีเท้าจริงเข้าใจไหมใช่ไหมถ้าครูว่าแบบที่ครูบอกอ่ะไม่จมแล้ว ยืนมาทางด้านนี้เลยยืนครับยืนครับกลับไปก็เลิกแล้วนะกลับไปก็เลิกเลยเลิกเลยอุ้ยเลิกก่อนเวลาด้วยอ่ะวันสุดท้ายอ่ะเลิกก่อนเวลาด้วยอ่ะ
อะไรนะ
วันสุดท้าย ก็เราครบ10 ครั้งแล้วนะ ฮะ10 ครั้งแล้วเนี่ย คนอื่นเขาเรียนนะ10 ครั้งนะ เด็กอื่นเขาเรียนกัน10 ครั้ง ก็ประมาณครึ่งท่านะ ได้แค่แขนซ้ายไปได้ใจ เราเก่งมากเลยนะ10 ครั้งได้2ท่าเลย ท่าที่1คือท่าอะไร ท่าไม่รู้ท่าที่สองท่าอะไร ท่าที่สองท่าฟรีสไตล์ไม่ใช่ท่าใกล้จะตายนะ <laughs> ท่าที่หนึ่งคือท่าฟรีสไตล์ท่าที่สองคือกรรเชียงนอนหงายเนี่ยเขาเรียกกรรเชียงนอนคว่ำเขาเรียกฟรีสไตล์เข้าใจไหม
เรียนแล้วอร่อย
กรรเชียงปูปะล่ะ ถ้ากรรเชียงปูก็น่าจะอร่อยนะฮะ ปกติแล้วกินกรรเชียงปูปะ ไม่กินแล้วกินอะไร กินแต่ปู รู้ป่ะกรรเชียงปูปลูกอย่างไรกับปู ขาไง ขาที่มีเนื้อเป็นก้อนๆอ่ะเขาเรียกกรรเชียงปูเวลากินมันจะอร่อยแน่อร่อยแน่ อ๋อกูจะบอกให้เมื่อเช้าอ่ะกู มีลาบปากลูกค้านี่มาให้ กุ้ง ต้ม กับน้ำจิ้มซีฟู้ด สุดยอด สู้ไหม สู้ เร็ว สู้เอ้ยลูกผู้ชายอย่างเราก้มหน้าเตะเท้าหมุนแขนบิดหน้าหายใจ แค่
วันนี้คอยจับ
ครูก็จะเดินอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ สู้เราทำได้เตรียมตัวหนึ่ง
ตอนอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่
จะว่าจะจม
ไม่ต้องคิดว่าจะจมสิเวลาเราบิดหน้าเนี่ยถ้าเรากลัวจมให้เราเอื้อมมือแล้วกดหัวไปใช่ไหมเอื้อมมือแล้วกด
หัวยังไงอ่ะ
ก็นี่ไงหัวชิดแขนแบบที่เราทำอยู่แหละแล้วพอเราหายใจได้เสร็จใช่พอเราหายใจได้เสร็จเราก็ก้มหน้าแล้วตัวมันจะลอยขึ้นมาเลยเข้าใจปะเข้าใจปะกูทำได้พร้อม พูดพร้อม กูดูอยู่ไป อ๊บก้ม เตะเท้า หมุนบิดดีมากอ๊บก้มหมุนบิดบิดอ๊บ ก้มเป่าลมบิดอ๊บก้มเป่าลมเป่าลมบิดอ๊บก้มอีก4 ครั้งถึงแล้วอีก4 ครั้งถึงก้มก้มเอ๊บก้ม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 หมุนบิดบิดอ๊บก้มหมุน โอ้โห เยี่ยม yes ดำน้ำนี่ดำน้ำดำน้ำดำน้ำเท้าถึงพื้นหนึ่งสองฮึบ เอามือแตะพื้นหนึ่งสองฮึบ คราวนี้เดี๋ยวพุทธลอยตัวแบบนี้พุทธลอยตัวได้นี่ก็ เอามือนะตะกุยน้ำแบบนี้แล้วเท้าก็เตะฟรีสไตล์เงยหน้าไว้
อย่างเงี้ยเหรอ
แบบ ใช่ลูกหมาตกน้ำอ่ะ คราวที่แล้วเราเล่นกันกูก็ลอยได้ ป่ะแต่แรก สงสัย ครูก็รอดูอยู่ถ้าเรายืนหนึ่งตรงนี้ไม่ต้องกลัวป่ะหนึ่งสองฮึบทางสั้นเองแค่นี้หนึ่งสองฮึบลอยตัวมือตะกุยน้ำตะกุยน้ำมาเลยพุ่งแรงๆพุ่งแรงๆไปใหม่ไปใหม่หนึ่งสองฮึบเท้าเตะ มือตะกุยครูเอามือรองท้องไว้ไม่ต้องกลัวมือรองท้องไว้มือตะกุยน้ำไปเถอะดูดิไป แบบนี้แบบนี้เอื้อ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  เยี่ยมมาก ยอดเลยแล้วมาดูนะมี FC บูธเพียบอ่ะ
ถ้าใครกลัวน้ำก็มาเรียนที่ Aquarich Thailand ครับ
เรียนแล้วจะหายกลัวจริงเหรอ
เรียนแล้วจะหายกลัว
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะครูฤทธิ์
เพราะคุณมันเกี่ยวกันนะ
อยากเล่นอยากเล่น
หยอกเล่นเหรอ อ่ะทำไมเรียนแล้วถึงหายกลัว
เพราะว่าเรียนหลาย ๆ ครั้งเราเริ่มได้แล้วเราเริ่มได้เลยจนเรา ว่ายได้
อ๋อเวลาครูสอนสอนยากไหม
ไม่อะ
ไม่ยากเหรอง่ายเหรอแล้วเวลาเรียนที่โรงเรียนมันยากเหรอ เฮ้ยสอนไม่เหมือนกันเลยครูสอนว่ายน้ำเหมือนกัน ทำไม
คนละเทคนิค
มันคนละเทคนิคโอ้ยใช้ศัพท์สูงมันคนละเทคนิคโอ้ยสุดยอดจริงเลยนะเนี่ย โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ